มากิน buffet นะครับ Yakiniku King มันจะมีทั้งหมด3คอร์สนะ เล็กกลางใหญ่ ผมเอาอันกลางมา มันเพิ่มจาก คอร์สเล็กแค่ประมาณ100บาทเอง ก็รวมๆแล้วประมาณ700กว่าบาทนะครับ น้ำอีก390เยน ก็คือกินได้หมดอันนี้เลย มีชา soft drink นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น นมว่ะ น้ำผลไม้อะผสมนมอะเหมือนโยเกิร์ตปะวะ โอเค อันนี้ก็คืออยากจะกินอะไรสั่งได้หมดเลยนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ ได้หมดเลย แล้วมีให้เลือกซอสด้วยนะ soy sauce ใส่ เอาแบบอะไรนะ เนยกับ garlic ไหม เอามาด้วยนะครับ เหนียวป่าวะอันนี้ ผมเอา safe safe ก่อนที่มันไม่ค่อยเหนียว เอามาลองอย่างละหนึ่งก่อนนะ วิช ไข่เอา half size มา ขอลองกินแบบอยากกินหลายๆอย่างอะ แฮมเบอร์กนี่ก็อยากกินเอามาด้วย กดเดี๋ยวดูแบบ กดแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว เดี๋ยวจะกินไม่หมดนะค่อยๆไปมันเป็น buffet นะ เราก็ค่อยๆเอามาก็ได้ ข้าวนี่ ข้าวไข่ นี่ข้าวเหรอ อ๋อ ข้าวเลือกไซส์ได้ อันนี้ข้าวกับสาหร่าย กับผักชีด้วยเอามาด้วย เอานี้ดีกว่า อันนี้เป็นพวกผักสลัดนะครับ ถ้าใครกิน ก็เอามาผมเอานี้แล้วกัน อ๋อ สั่งได้ครั้งละ6ออเดอร์ โอเค confirm ไป สั่งได้ครั้งละ6นะ ก็ ใจเย็นๆ <laughs> สั่งกันแบบใจเย็น ลิ้น ผมเอาลิ้น 1อัน อันไหนคือ หมูอากูผมไม่แน่ใจ โอ้โห ของเพียบเลยนะ เดี๋ยวผมเอา โอ้ตรงนี้ข้าวให้เลือกเต็มเลย มีซุปด้วย อันนี้ soft serve อันนี้ไอติมก็มี แล้วก็นี่พวกเครื่องปรุงต่างๆก็มีนะ เขาจะมีซอสอยู่แล้ว เราก็จริงๆเราก็ request เครื่องปรุงเพิ่มได้ พริกก็มี แล้วก็อะไรอ่ะ เหมือนพริกเผาอ่ะ วาซาบิก็มี วาซาบิโชยุ ยังก่อน ลองยังไม่ได้ลองชิมไม่นี่เลย ผมหาหมูอากูก่อนนะ
デカロースと広島ネギポン酢、
โอ้ นี่
ドラゴンハラミと
มาแล้ว อะไรไม่รู้นะ น่าจะสั่ง แรกๆไป เนี่ย อันเนี้ย ผมว่ามันเหนียวแน่เลยอันเนี้ย จากประสบการณ์ แล้วก็อันนี้หมูในโอ่ง เนื้อในโอ่ง หมูในโอ่ง ดื่มก่อนนะ เอาน้ำก่อน เอา
失礼いたします。カルビのハーフになります。
โคลามาก่อนแล้วกัน บอกเลยว่าแน่นๆนะ เต็มโต๊ะ สุดยอด อันนี้เป็นลิ้นวัวเนี่ยผมชอบมากนะ The best โอ้แฮมเบอร์มาเป็นอย่างนี้นะ ผมตอนแรกผมคิดว่ามันแบบ ย่างมาให้ เอามา มันเขาย่างมาแล้วแต่ว่า freeze มัน freeze อะแล้วก็เอามาอุ่นเองต่อ ให้มันได้ feel พอได้ feel ปิ้งย่างเล็กน้อย จริงๆทำสำเร็จมาบ้างก็ดีนะ <laughs> นี่ข้าวไข่ มีตัวเนี้ยผมว่ามันต้องเหนียวแน่ๆเลย ผมว่ามันต้องเหนียวแน่ๆเลยทีนี้ หรอ เดี๋ยวค่อยตัด ประมาณนี้ครับใครสนใจมาลองได้ Yakiniku King buffet ราคาผมว่าโอเคนะ 600-700 ได้กินเนื้อดีๆ เยอะอยู่ ในเมนูนะฮะ โอเค